ฮัลโหล มากันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเอารถนะคะไฮโซมากเลยนะคะรถยุโรปตัวเบนซ์ตัวนี้สำหรับตัวนี้จะเป็นรถ Benz C สามร้อย BlueTEC Hybrid ประหยัดน้ำมันมากๆตัว BlueTEC ไฮนี้ประหยัดน้ำมันที่สุดและที่สำคัญนะคะราคาตั้งถูกกว่าที่อื่น สองแสนห้าหมื่น ราคาเพียงแค่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอะฟังไม่ผิด เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นที่อื่นตั้งกันอยู่ที่ล้านกว่านะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากได้คันนี้นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวจัดได้สูงสุดถึงล้านสองเลยนะคะจัดเหลือเงินกลับบ้านกันไปเลยนะคะตัวนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่แค่ สองจุดหกเก้า เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูบอดี้รอบๆกันเลยไปค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหน้าใหม่ Minor Change นะคะตัว เอ เอ็ม จี หลังคาสลูปนะคะต้องบอกเลยว่าใครได้ไปนี่คุ้มมากจริงๆนะคะตัวนี้จะเป็นโลโก้ของเขา เอ เอ็ม จี เลยนะคะนี่ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี นะคะบอกเลยว่าตัวท็อปเลยนะคะตัวนี้อ่ะไล่มาดูด้านข้างของเขานะคะเป็นไงกระจกมองข้างนะคะตัวนี้กระจกมองข้างตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามีตัว Keyless Go นะคะก็คือกุญแจจะอยู่ในกระเป๋าคุณลูกค้าไม่ต้อง เอาขึ้นมาก็แค่เปิดปิดล็อกจากนิ้วของเราได้เลยนะคะเลื่อนมาเรื่อยๆอ่ะไล่มาด้านหลังของเขานะคะโลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้ด้านซ้าย C สามร้อย ตัว Blue Hybrid นะคะต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะใหม่มากจริงๆดูด้านหลังของเขานะคะ บอกก่อนนะคะว่าคันนี้ใครได้ไปนะคะคุ้มมากนะคะที่สำคัญนะคะตัวนี้ท็อป ข้างหลังนะคะจะเป็นไฟฟ้าหลังคาก็มีหลังคาสลูปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันค่ะว่าหรูหราปาจิงโกะขนาดไหนโอ้โหราคาก็ถูกมากแล้วยังมาเจอภายในเบาะแดงกันที่ใครๆก็ตามหากันให้ควักเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะตัวรถสีดำแล้วเบาะแดงต้องบอกเลยนะคะหายากมากและที่สำคัญคันนี้เป็นรถศูนย์เบนซ์แท้นะคะไม่ใช่รถ grey market ไม่ใช่นำเข้านะคะด้านหน้าคอนโซลของเขาต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ทุกอย่างนะคะว่าไม่ได้ตกแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้แต่งไม่ได้บิ้วเดิมเดิมเดิมขนาดนี้ยังใหม่ขนาดนี้ถ้าบิ้วอีกจะขนาดไหนนะคะมานะคะตัวนี้ ตัว full option เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะคะหรือว่าจะเป็นพวก Paddle Shift มีครบทุกอย่างนะคะแล้วก็ไฮไดก็มีคุณสามารถที่กดจะกดจากตรงนี้ได้เลยนะคะปุ่มสามารถที่จะเลื่อนจากตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดหลังคาสลูปให้ดู ถ้าใคร นะคะอยากจะเปิดเป็นหลังคาสลูปเลื่อนไปก็สามารถที่จะเปิดได้อ่านี่ค่ะกดกดแค่ทีเดียวนะนี่เลื่อนไปเลยกดด้านนี้แล้วก็ ถอยไปข้างหลังนะคะแล้วก็สามารถที่จะ รับลมได้เลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าในตลาดจะสวยมากจะมีแต่เบาะดำนะอันนี้ได้คุ้มมากหนึ่งได้เบาะแดงนะคะและราคาเบามากราคาในตลาดเขาตั้งกันอยู่ที่ประมาณล้านสองนะคะวันนี้รับไปเลยดูไลฟ์สดมะเหมี่ยวนะคะดอกเบี้ยแค่ สองจุดหกเก้า ฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะราคาเอาไปเลย เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท Full Option เลยนะคะหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนติดต่อนะคะมะเหมี่ยวดอกถูกได้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง ค่ะ